สวัสดีครับ กับบรรยากาศการฉีดวัคซีนนะครับ โควิดนะครับ ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองจันทร์ครับ เรื่องราวของสุขภาพนะครับ วางบัตรประชาชนแล้วก็ไปนั่งรอครับ สวัสดีครับ มากับบรรยากาศการรับวัคซีนนะครับ มื้อนี้มากันหลายอยู่ครับที่อำเภอเมืองจันทร์นะครับ ภาคบ่ายนะครับ หลังจากตรวจอุณหภูมิครับ ตรวจความดัน ตรวจเบาหวาน แล้วก็มาเช็คประวัตินะครับ เช็คประวัติเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะเข้าห้องคัดกรองจุดฉีดวัคซีนนะครับ ครับพี่น้องครับ ก็เสร็จสิ้นสำหรับภารกิจการฉีดวัคซีนนะครับ ก็เข็มแรกมื้อนี้นะครับ อีกเข็มหนึ่งก็ 21 กันยายนครับ ถือว่าเป็นการฉีดเพื่อสร้างภูมินะครับ ตามนโยบายภาครัฐนะครับ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกัน มีมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศหน้า ใกล้ๆ กับโรงเรียนวรคุณอุปถัมภ์ครับ ใกล้ๆ กับธนาคาร ธ.ก.ส. สาขาอำเภอเมืองจันทร์ครับ ภูมิใจนำเสนอพี่น้องครับ มีแล้วครับ มีเซเว่นแล้วพี่น้องครับ ซื้อขนมให้เด็กน้อยง่ายขึ้นครับบัดนี้ บางอย่างก็บ่มีตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ขนมนมเนย ข้าวของเครื่องใช้สะดวกสบาย เซเว่นแรกของอำเภอเมืองจันทร์ครับ เอา ก็เปิดกันไปหว่างบ่กี่มื้อนะครับ ยินดีนำพี่น้องนะที่ได้มีเซเว่นใกล้บ้านนะครับ ทีมงานกำลังแวะเข้าไปข้างในนะครับ บ่ฮู้ว่าสิได้หยังมาฝากมาต้อนนะ เดี๋ยวติดตามกันแล้วกัน ภารกิจกับงานมื้อนี้ก็คือการมาฉีดวัคซีน ฉีดแล้วดื่มน้ำเยอะๆ นะครับ แล้วก็ห่างจากเครื่องดื่มคาเฟอีน กาฟงกาแฟ หรือว่าทางด้านของเบียร์เหล้าต่างๆ นะครับ แล้วก็คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดอาการผิดปกตินะครับ กล้ามเนื้ออ่อนแรง ปากเบี้ยวหยังต่างๆ หรือเกิดความวูบ เกิดเมื่อยล้านะครับ ให้มาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลด่วนๆ นะครับ ด่วนๆ ตอนนี้เวลาก็ 14 นาฬิกาครับ มาเข้าคิวตั้งแต่เที่ยงนะครับ เที่ยงกว่าๆ อย่าสิเหมาเซเว่นเพิ่นเด้อครับ เอาพอหอมปากหอมคอ อย่าลืมน้ำดื่มจักขวดก็แล้วกัน หิวน้ำครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ